สวัสดีครับทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพามาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างแอสตันวิลล่าพบกับลีดส์ยูไนเต็ดครับราคาต่อรองเปิดมาที่เสมอแอสตันวิลล่าเตรียมเปิดสนามวิลล่าปาร์คต้อนรับการมาเยือนของทีมลีดโดยเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าภายใต้การนำทีมของดีนสมิธพาทีมเล่นได้อย่างลงตัวครับเกมที่แล้วก็เป็นการเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้มาได้อีกคุณภาพเกมรับของทีมและเกมรุกนั้นก็ยังยอดเยี่ยมทำให้ผลงานตลอด4เกมกับซีซั่นใหม่เนี่ยเป็นการชนะมาทั้งหมดนะครับและเสียประตูไปแค่2ตุงเท่านั้นจาก4เกมส่วนทางฝั่งลีดของกุนซือมาเซโล เบเอลซ่าแม้ว่าจะพาทีมนั้นแพ้มาก็จริงในเกมล่าสุดนะครับแต่ทว่าในส่วนของรูปแบบการเล่นของทีมนั้นก็ยังสอบผ่านและนั่นก็ทำให้พวกเขานั้นแพ้มาเป็นหนแรกในรอบ4เกมเลยดูแล้วเกมนี้แอสตันวิลล่าในเวลานี้เนี่ยเข้าฝักเหลือเกินครับขนาดแชมป์เก่าก็ยังพังมาแล้วที่สนามแห่งนี้เกมนี้จึงไม่น่าพลาดหรอกครับทีเด็ดฟันธงวันนี้วางไปเลยสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าสกอร์ที่คาดแอสตันวิลล่าขย้ำลีด 1-0